ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม The Moon และวันนี้ผมก็มีหนังเรื่องหนึ่งจะมาเล่าให้ฟังกัน นั่นก็คือชื่อเรื่องว่า Joy Ride ทู Dead Ahead เป็นเรื่องราวของหนุ่มสาวสองคู่ที่ถูกไล่ล่าโดยสิงหรถบรรทุกในนาม Rusty Nail หลังจากพวกเขาทำท่าทางและก็พูดจาหยาบคายใส่คนขับ เคล่าเคขับรถพามิเลซ่าเมลพี่สาวกับบ๊อบคู่หมั้นของพี่สาวไปแต่งงานที่ลาสเวกัส ระหว่างทางเธอขับรถแวะไปรับนิกหนุ่ม emo punk ที่เจอผ่านทาง MySpace ซึ่งก็คือเว็บไซต์รุ่นบุกเบิกให้ไปร่วมงานด้วย นิกแกล้งทำเป็นเด็กปั๊มก่อนจะเข้าไปจูบเค เขาเดินทางมาจากรัฐยูทาห์เพื่อมาเจอกับเคตัวเป็นๆครั้งแรกหลังคบกันมานานหลายเดือน พี่เรียกให้น้องสาวไปคุยในห้องน้ำ น้องสาวการันตีว่าเธอคุยกับนิกทั้งทางโทรศัพท์และผ่านเว็บแคมมานาน และก็มั่นใจว่าเขาเนี่ยไม่ใช่ฆาตกรต่อเนื่องอย่างแน่นอน อีกอย่างเธอค้นดูประวัติเขาแล้วใน Google นิกก็ใช้ให้บ๊อบดูแผนที่เป็นทางลัดไปเวกัส แต่บ๊อบเนี่ยไม่ชอบทางลัด สองสามพี่น้องที่ออกมาจากห้องน้ำและก็ช่วยคะยั้นคะยอให้บ๊อบตกลงยอมขับผ่านทางลัดตามที่นิกแนะนำเพราะมันดูน่าตื่นเต้นดี พวกเขาขับตามทางลัดในแผนที่มาจนถึงเขตถนนลูกรัง ก่อนรถเนี่ยจะเสียกลางทาง เพราะว่ารถเก่ามาก และหม้อน้ำแห้งจนเครื่องยนต์ไหม้ นิกเดินหาสัญญาณโทรศัพท์แต่ก็หาไม่เจอคลื่น พวกเขาตัดสินใจเดินทางต่อไปตามทิศทางของเมืองลาสเวกัส เมื่อเดินไปได้สักพัก บ๊อบก็ทักนิกว่าไม่ยอมถอดแจ็คเก็ตหนังออกเพราะอากาศมันร้อนมาก นิกก็บอกว่าพังที่ไม่ยอมถอดแจ็คเก็ตแม้อยู่กลางทะเลทรายก็คือพังระดับเทพ เมลก็ชี้ให้ทุกคนดูบ้านที่ตั้งขวางทางอยู่ พวกเขาถือวิสาสะเปิดรั้วเข้าไปก่อนจะเคาะเรียกเจ้าของบ้าน แต่ดูเหมือนว่าบ้านจะถูกทิ้งร้างไว้นานหลายเดือน นักเดินทางเข้าไปสองข้างบ้านก่อนจะทุบกระจกหน้าต่างและก็ปีนเข้าไป เสียงร้องโหยหวนดังมาจากข้างใน บ๊อบก็เลยรีบพังประตูบ้านเข้าไปช่วย นักเดินทางมาพร้อมไม้ค้ำและก็ห่อขนม เขาแกล้งร้องเสียงหลงเพื่ออำกันเล่น บ๊อบพูดจาประชดนิกว่าไหนๆมันก็พังหน้าต่างกับประตูบ้านเข้ามาแล้ว จะให้จุดไฟเผาบ้านต่อเลยไหม นิกบอกบ้านนี้เนี่ยไม่มีคนอยู่มานานแล้ว คงไม่มีอะไรหรอก เมลก็ลองโทรศัพท์บ้าน แต่โทรศัพท์เนี่ยกระดันใช้งานไม่ได้ตามคาด บ๊อบแนะนำให้ทุกคนออกจากบ้านก่อนพระอาทิตย์ตกดิน พวกเขาออกมานอกบ้าน และก็เห็นวิวที่มีแต่หุบเขาและก็ทะเลทรายล้อมรอบ ก่อนจะย้อนเข้าไปสำรวจในโรงรถ นิกเจอกับข้อความที่เขียนด้วยสีแดงบนผนัง เป็นตัวเลขตามด้วยอวัยวะต่างๆ ขณะนิกที่ชอบแกล้งคนให้ตกใจเล่น ก็ยังคิดว่าสิ่งที่เห็นเนี่ยมันอาจจะ dark ไปหน่อย เมลสังเกตเห็นผ้าคลุมผืนใหญ่ และก็เรียกทุกคนเนี่ยมาดู ใต้ผ้าคลุมก็คือรถเชฟโรเลตรุ่นปี หนึ่งพั เก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เป็นรถคลาสสิกที่ดูใหม่เอี่ยมที่เจ้าของดูแลมันอย่างดี ข้างในเนี่ยมีวิทยุ ซี บี เมลก็บอกว่าสมัยนี้ไม่มีใครใช้วิทยุแบบนี้แล้ว นิกก็ชิงตอบว่าพวกสิงหารถบรรทุกยังใช้วิทยุสื่อสารกันอยู่ กุญแจรถก็ร่วงลงมาจากบังแดดทำให้นิกอยากขับมันออกไป เมลคิดว่ามันไม่ใช่ไอเดียที่ดีเลย น้องสาวก็บอกพี่ว่าเจ้าของบ้านอาจจะไปพักร้อน หรือว่าประสบอุบัติเหตุตายไปแล้วก็ได้ บ๊อบเสนอไอเดียว่าให้ขับรถไปที่ปั๊มใกล้ที่สุด ก่อนจะซื้อรถคันใหม่ และก็เอารถคันนี้มาคืนเจ้าของ พร้อมกับเงินค่าซ่อมบ้าน เวลาต่อมาในยามพลบค่ำ เจ้าของบ้านที่เป็นสิงหะรถบรรทุกกลับมาถึงบ้าน หลังห่างบ้านไปเป็นเวลานานพอสมควร เมื่อเห็นบ้านถูกบุกรุก ดูเหมือนว่าเจ้าของจะโมโหมาก หลังค้างคืนที่โมเตลสองคู่หนุ่มสาวเนี่ยคิดจะเดินทางไปยังอู่เช่ารถที่อยู่ใกล้ที่สุดที่อยู่ห่างประมาณหนึ่งชั่วโมง แล้วค่อยเอารถไปคืน เมื่อถึงจุดพักทานอาหารเช้า พวกเขาก็เห็นรถฮาร์เลย์ที่จอดอยู่ข้างๆกัน เมลรู้ทันทีว่ามันเป็นรถรุ่นอะไรปีอะไร บ๊อบก็ถามว่าเธอเคยเดทสิงห์นักบิดตอนเรียนม.ปลายใช่ไหม เมลก็บอกคู่หมั้นว่านักบิดคนนั้นสอนให้เธอและก็น้องขี่มอไซค์ เธอไม่เคยนอนกับเขา อยู่ๆรถบรรทุกปริศนาก็ขับเฉียดทั้งสี่คนไปด้วยความเร็ว เค นิก และก็บ๊อบเมื่อเข้าไปกินอาหารในร้านที่มีแต่คนขับรถบรรทุกมานั่งกินเป็นส่วนใหญ่ นิกก็เริ่มพนันชื่อพนักงานเสิร์ฟว่าจะต้องมีชื่อต้นและก็ชื่อกลางแบบสาวบ้านนอกแน่ๆ พนักงานเสิร์ฟก็เฉลยว่าเธอไม่มีชื่อกลางทำให้นิกเนี่ยแพ้พนันไป บ๊อบก็สั่งอาหารก่อนจะบอกพนักงานเสิร์ฟว่าเดี๋ยวหนุ่มพังเนี่ยจะเป็นคนจ่ายเงินเอง นิกเห็นรถบรรทุกขับเข้ามาจอดก็เลยบ่นเรื่องที่ร้านนี้เต็มไปด้วยสิงหารถบรรทุก บ๊อบบอกว่าไม่เห็นต้องสนใจอะไร พวกนั้นไม่ได้มากวนเราสักหน่อย นิกก็หลอกด่าพวกสิงหารถบรรทุกซะเสียงดังว่าเป็นพวกขี้ยาแถมมั่วกับอีตัวสารพัดโรคทำให้คนนั่งในร้านเนี่ยหันมามองขวับ นิกพูดกวนๆว่าเขาชอบเล่นพนันและแค่อยากมีเรื่องกับคนเพื่อถอนทุนคืน บ๊อบก็เลยวางพนันว่านิกหุบปากได้ไม่เกินห้านาทีแน่นอน นิกพูดยั่วบาทาไม่เลิก บ๊อบทนไม่ไหวก่อนจะขอตัวไปเข้าห้องน้ำ เมลผิดสังเกตที่บ๊อบเนี่ยหายเข้าห้องน้ำไปนาน ก่อนเสียงโทรศัพท์เนี่ยจะดังขึ้น เมลรับสายก่อนปลายสายจะบอกว่าเธอมีของของมันอยู่ เมลก็ทำท่าบอกใบ้คนที่เหลือว่าเจ้าของโรงรถเนี่ยโทรมา ปลายสายเรียกเมลว่าสาวน้อยผมทอง เขาเปรียบเทียบเธอเป็นสาวน้อยผมทองกับหมีสามตัวที่บุกบ้านคนอื่น เมลก็รีบกล่าวขอโทษโดยบอกว่าพวกเธอมีเหตุฉุกเฉินและสัญญาว่าจะเอารถไปคืนให้พร้อมกับค่าเสียหาย เพราะเหตุนี้เธอก็เลยทิ้งเบอร์โทรไว้ให้เขา ปลายสายก็บอกเธอว่าไม่ต้องรีบ เธอขอบคุณเขาที่ไม่โทรแจ้งตำรวจ ปลายสายเองก็หวังว่าเธอเนี่ยจะไม่แจ้งตำรวจเช่นกัน เมลบอกว่าเธอไม่เข้าใจว่าทำไมเธอต้องแจ้งตำรวจด้วย ปลายสายก็เฉลยว่ามันจับตัวคู่หมั้นเธอไป เมลรีบวิ่งไปและก็ดูในห้องน้ำก่อนเจอข้อความที่เขียนด้วยเลือดว่าไม่ได้อยู่ที่นี่ เธอออกไปข้างนอกตะโกนหาบ๊อบก่อนมีสายได้เข้าโทรมา เธอถามบ๊อบว่าโอเคไหม ปลายสายก็บอกว่าตอนนี้แฟนเธอไม่สะดวกคุย เธอถามปลายสายว่าทำไมทำแบบนี้ เธอขอโทษแล้วทั้งเรื่องรถและก็เรื่องบ้าน ปลายสายก็บอกว่ามันไม่ใช่แค่เรื่องนั้น ถ้ายังอยากเจอแฟนตัวเป็นๆแล้วก็ ก็ให้ทำตามที่สั่ง เมื่อนิกและก็เครู้เรื่องที่เกิดขึ้น นิกก็ถามเมลว่าทำไมถึงโง่ทิ้งเบอร์โทรไว้ เมลก็บอกว่าเธอไม่อยากให้เจ้าของบ้านโทรแจ้งตำรวจก็เลยทำแบบนั้นเมลต่อวิทยุหาคนที่โทรหาเธอ มันขอให้เธอเนี่ยเรียกมันว่ารัสตี้เนล เมลขอคุยกับแฟนเพราะว่าอยากรู้ว่าแฟนยังปลอดภัยดี โทรศัพท์เมลดังขึ้นก่อนภาพของบ๊อบบี้ที่บาดเจ็บและก็ถูกมัดจะปรากฏบนมือถือสิ่งที่รัสตี้ต้องการให้เมลทำเป็นสิ่งแรกก็คือให้รวบรวมโทรศัพท์มือถือของทุกคนมาวางไว้หน้าล้อรถและขับเหยียบมือถือให้เละนิกขอร้องเมลว่าอย่าทำตามที่คนร้ายสั่งเดี๋ยวมันได้ใจ แต่เมลเนี่ยก็ไม่ฟังก่อนจะเข้าไปแย่งโทรศัพท์ของนิกแล้วก็ทำตามคำสั่งรัสตี้พอใจก่อนจะบอกว่าถ้าทำตามที่มันสั่งทุกอย่างเดี๋ยวเธอก็ได้เจอหน้าคู่หมั้นห้ามใครคิดแยกกลุ่มหรือไปตามคนมาช่วยเป็นอันขาดมันบอกว่ามันอยากให้สาวที่ปาแก้วน้ำใส่รถบรรทุกทำสิ่งต่อไปนี้ เมื่อได้ยินเช่นนั้นนิกรู้ทันทีว่าปลายสายเป็นรถบรรทุกที่ขับเฉียดรัสตี้บอกให้สาวที่ยกนิ้วกลางใส่มันตัดนิ้วกลางของตัวเองออกมันจะบอกเวลากับสถานที่ส่งมอบภายหลังโดยที่เมลจะเป็นคนที่เอานิ้วมาให้มันถ้าไม่มาตามนัดคู่หมั้นเธอเนี่ยจะต้องมีอันเป็นไปนี่ก็บอกสาวๆว่าที่พวกเราวิทยุหาตำรวจไม่ได้เพราะคนร้ายมันใช้วิทยุตัดคลื่นเขารู้เรื่องนี้ดีเพราะพ่อเขาเคยขับรถบรรทุกมาก่อนและเขาก็เกลียดพ่อมากเมื่อรู้ว่าคนร้ายไม่ได้ขับตามมาและก็ยังมีเวลาเลยอีกสามชั่วโมงก่อนจะส่งมอบนิ้วพวกเขาก็ขับรถไปที่ทำงานของสัปเหร่อเคอาสาเข้าไปข้างในเองเพราะนี่เป็นความผิดของเธอ เธอลงไปดูชั้นใต้ดินและก็เห็นผู้ชายนอนนิ่งอยู่บนเตียงเตรียมศพเธอเปิดเข้าไปและก็เตรียมตัดนิ้วแต่ชายคนนั้นก็พลิกตัวทำให้รู้ว่าเขาเป็นแค่สัปเหร่อที่นอนพักเอาแรงเคเข้าไปที่ตู้แช่ศพก่อนจะกับศพผู้หญิงเธอตัดนิ้วกลางของศพออกและก็ห่อกลับออกมาก่อนที่สัปเหร่ออีกคนที่เพิ่งมาถึงจะจับได้เคหยิบมีดผ่าตัดออกมาด้วยเอาไว้ป้องกันตัวนิกได้เส้นเหล็กที่อยู่แถวนั้นติดมือไปท่อนหนึ่งเมื่อถึงจุดนัดหมายในตอนกลางคืน นิกและเคก็ลงจากรถไปปล่อยให้เมลไปหารัสตี้เพื่อส่งมอบนิ้วรัสตี้ก็สั่งให้เธอจอดรถห่างจากรถบรรทุกประมาณสิบห้าเมตรก่อนจะลงจากรถและก็เปลื้องผ้าให้เหลือแต่ชุดชั้นในเขาแค่อยากมั่นใจว่าเธอเนี่ยไม่ได้เล่นตุกติกพกอาวุธมาทำร้ายเขารัสตี้ตัดนิ้วนางที่สวมแหวนหมั้นของบ๊อบออกบ๊อบก็ร้องเสียงหลงด้วยความเจ็บปวดเมลที่ตอนแรกลังเลก็เลยยอมทำตามที่มันบอกก่อนจะเอานิ้วศพใส่ห่อผ้าวางไว้ข้างประตูรถบรรทุกเมื่อเจ้าของรถบรรทุกเปิดประตูออกมาปรากฏว่าเขาเป็นแค่พวกแอบถ่ายวิดีโอสยิวเอาไปลง YouTube และก็เสียงพูดไม่ใช่เสียงของรัสตี้เขาแนะนำตัวว่าเขาชื่อเคนนี่และไม่รู้เรื่องของบ๊อบบี้อะไรนั่นมีคนให้เบาะแสเรื่องสาวที่จะมาแก้ผ้าโชว์เขาก็เลยมาจอดรถที่นี่เคนนี่ขับรถเผ่นและก็เกือบเหยียบนิกและก็เคที่หมอบซุ่มรอเล่นงานอยู่ใต้ท้องรถ เมลวิทยุไปหารัสตี้ด้วยความโมโหว่าเธอเนี่ยทำตามที่มันบอกทุกอย่างแล้วทำไมถึงทำแบบนี้มันบอกว่าเห็นพวกของเธอแอบไปที่ทำงานของสัปเหร่อและก็ตัดนิ้วศพมาหลอกนิ้วศพมันจะไม่เหมือนนิ้วที่ตัดออกจากคนเป็นๆถ้าอยากรู้ว่านิ้วศพเป็นยังไงก็ให้เปิดตู้ที่เกะหน้ารถข้างในน่ะมีห่อผ้าที่ซ่อนนิ้วนางสวมแหวนหมั้นของบ๊อบรัสตี้พูดเยาะเย้ยว่าตอนนี้แฟนเธอเนี่ยเสียเลือดมากมันจะช่วยสงเคราะห์ห้ามเลือดให้ก่อนจะเอาที่จุดบุหรี่นาบที่ตอนิ้วของบ๊อบเมลตะคอกถามมันว่าและจะให้เธอทำยังไง มันบอกว่าธุระของเรายังไม่จบ เห็นว่าอยากขับรถเล่นไม่ใช่เหรอ งั้นก็ให้ขับไปยังจุดที่มันบอก ระหว่างทางนิกก็บอกว่าพวกเราควรไปแจ้งตำรวจ แต่เมลเนี่ยก็ห้ามไว้ และก็บอกว่าให้ทำตามที่รัสตี้สั่งโดยละเอียด เมื่อถึงจุดพักที่เป็นบาร์เหล้า รัสตี้ก็ทิ้งบ๊อบไว้ในรถ และก็เตือนว่าอย่าคิดตุกติก ภายในบาร์เจ้าของบาร์เนี่ยก็เตือนรัสตี้ที่กำลังหยอดเหรียญซื้อบุหรี่ว่าเขาต้องเป็นสมาชิกถึงจะเข้าในบาร์รัฐยูทาห์ได้ เมื่อรัสตี้ไม่ฟังเจ้าของบาร์ก็ได้ก่นด่าก่อนออกไปทิ้งขยะที่ด้านนอก และก็ยืนสูบบุหรี่ บ๊อบทุบกระจกก่อนใช้ไฟกระพริบเรียกร้องความสนใจเจ้าของบาร์ เจ้าของบาร์ก็เดินเข้าไปดู ก่อนจะบอกบ๊อบให้ใจเย็น เดี๋ยวเขาจะช่วยเปิดประตูออก รัสตี้ที่ได้บุหรี่แล้วก็เดินออกมาจากบาร์ก่อนจะใช้โซ่รัดปากเจ้าของบาร์จนฉีก มันขึ้นรถมาพร้อมกับขากรรไกรล่าง ก่อนจะบอกบ๊อบว่ามันยังมีเกมให้เขาเล่นอีก หนึ่งชั่วโมงผ่านไป เมลพยายามวิทยุติดต่อรัสตี้ เธอขอโทษสำนึกผิดกับสิ่งที่กลุ่มของเธอเนี่ยทำลงไป และเรื่องที่คิดหลอก รัสตี้พูดว่ามันเหนื่อยมาก เหนื่อยเหลือเกิน มันจากบ้านไปนานและก็แค่อยากกลับไปบ้านพักผ่อน ก่อนจะมาเจอคนบุกรุก เมลขอร้องรัสตี้ว่าเธออยากคุยกับแฟน เธอรักแฟนมากกว่าอะไรในโลก เธอบอกรักแฟนผ่านวิทยุ รัสตี้ก็บอกว่ามันอยากให้เธอไปหาอาหารไก่มาให้มันเพิ่มพลังหน่อย เมื่อได้ยินคำว่าอาหารไก่ นิกที่เป็นลูกคนขับรถบรรทุกเก่า ก็รู้ทันทีว่ามันหมายถึงอะไร เขาบอกว่ามันเป็นคำแสลงของโคเคนหรือคริสตัลเมธเป็นสิ่งที่สิงหารถบรรทุกชอบใช้ พวกเขาขับรถไปที่แหล่งมั่วสุมของสิงหารถบรรทุกที่มีทั้งปาร์ตี้เหล้ายาและก็โสเพณี นิกเกลียดสถานที่แบบนี้เพราะรู้ว่าข้างในนั้นน่ะมันแย่แค่ไหน รัสตี้สั่งผ่านวิทยุให้เปิดดูที่ท้ายรถ ข้างในมีชุดของผู้หญิงขายบริการ พร้อมกับวิกผมบลอนด์เตรียมไว้ รัสตี้ต้องการให้นิกแต่งตัวเป็นสาวประเภทสองเข้าไปในดงสิงหารถบรรทุกเพื่อเอายาเสพติด นิกรู้ตัวดีว่าจะต้องถูกกระทำอย่างไรบ้างเพื่อแลกกับยา เขาไม่ยอมแล้วก็ขัดขืนก่อนจะถูกเมลเนี่ยเอามีดผ่าตัดจี้คอ เธอยอมทำทุกอย่างเพื่อช่วยชีวิตคู่หมั้น จนดูเหมือนว่าเธอเนี่ยเสียสติไปแล้ว นิกร้องไห้เพราะเขาไม่อยากเสี่ยงตาย ก่อนจะเผยให้เห็นรอยสักตามเนื้อตามตัว ว่านั่นเป็นรอยสักปลอม แล้วก็ห่วงที่เจาะปากอยู่ก็เป็นห่วงปลอมที่ไม่ได้เจาะเข้าเนื้อ เคที่รู้ความจริงว่านิกเนี่ยใจเสาะแค่ไหน ก็ด่าเขาว่าเป็นนายทุเรศหลอกลวง เขาไม่ได้เป็นคนใจกล้าแบบรูปลักษณ์ภายนอก รัสตี้วิทยุมาถามว่าแต่งตัวเสร็จหรือยัง เมลตอบกลับไปว่ากำลังแต่งหน้าให้นิกอยู่ นิกแปลงร่างเป็นสาวประเภทสองและก็ถือแท่งเหล็กติดตัวไปด้วย เขาโดนพวกสิงหารถบรรทุกพูดแทะโลมขณะเดินทำหายาไปเรื่อยๆ สองสาวพี่น้องแอบตามลงมาดู เพื่อเห็นรัสตี้เข้ามาจอดรถอยู่ใกล้ๆ ก่อนจะเห็นนิกที่ใส่ส้นสูงเดินหกล้ม แล้วก็ถูกรัสตี้จับตัวขึ้นรถไป พวกเธอวิ่งกลับไปที่รถเพื่อขับตามรถบรรทุกของรัสตี้ไปช่วยชีวิตสองหนุ่ม เมื่อไปถึงทางออก พวกเธอก็มองหารถของรัสตี้ ก่อนจะกับรถบรรทุกของรัสตี้จ่อท้าย พวกเธอโดนขับจี้ท้ายไปเรื่อยๆ ก่อนโดนสอยรถคว่ำ รัสตี้ขับรถถอยออกไป เหมือนเตรียมจะขับมาทับ น้องบอกให้พี่กลิ้งออกไปจากรถ เพราะพี่อยู่ในมุมอับ และรัสตี้ก็น่าจะมองไม่เห็น ตอนนี้ขาของเคติดอยู่ในโครงรถทำให้เธอหนีออกไปไม่ได้ เธอขอให้พี่สัญญาว่าจะจัดการเรื่องทั้งหมดให้สำเร็จ เคยกนิ้วกลางให้รัสตี้ก่อนถูกเหยียบรถระเบิด และเมลก็สามารถกลิ้งหนีไปหลบอยู่ข้างทางได้หวุดหวิด รัสตี้พาบ๊อบและก็นิกไปไว้ที่โรงรถที่บ้าน แล้วก็บังคับให้พวกเขาเนี่ยเล่นเกม มันถามนิกว่าชอบเล่นเกมพนันแบบไหน ถ้าไม่เลือกมันจะตัดเจียวนิกทิ้ง ให้เป็นสาวข้ามเพศที่สมบูรณ์แบบ นิกขอร้องว่าอย่าทำ ก่อนจะบอกว่าเขาชอบทอยลูกเต๋า รัสตี้ก็เอาลูกเต๋าเนี่ยมาให้นิกเริ่มเกม ก่อนที่นิกจะโยนลูกเต๋าได้ห้าแต้ม แล้วก็มีข้อความสีแดงเฉลยว่าห้าแต้มหมายถึงสะบ้าหัวเข่า รัสตี้เอาค้อนทุบสะบ้าหัวเข่าข้างหนึ่งของบ๊อบ ก่อนให้บ๊อบทอดลูกเต๋าเป็นคนที่สอง และก็ได้เจ็ดแต้ม ซึ่งรอบนี้ไม่มีอะไรทำ ทำให้นิกเนี่ยรอดตัวไป รัสตี้บังคับให้นิกทอดลูกเต๋า และก็ทึ้งเอาห่วงปลอมที่ปากออก นิกทอดได้สี่แต้ม เป็นส่วนของหน้าอก รัสตี้เอาตะปูสนิมลนไฟที่ดัดเป็นรูปตัว อาร์ ย่อมาจาก Rusty Nail หรือก็คือตะปูขึ้นสนิม มาจี้ที่หัวนมข้างหนึ่งของบ๊อบ รัสตี้บังคับให้บ๊อบโยนลูกเต๋า เขาโยนได้สองแต้มที่หมายถึงหัว รัสตี้เอาเส้นเหล็กที่นิกถือมาด้วยตอนแรกเสียบเข้ากลางกระหม่อมของนิกทะลุคาง เมลบุกเข้าไปขโมยรถมอเตอร์ไซค์ตำรวจจากอู่ซ่อมรถและก็ขี่ไปที่บ้านของรัสตี้ รัสตี้ลากบ๊อบออกมาล่ามโซ่ที่เป็นกลไกในตู้คอนเทนเนอร์ และก็ขังเขาไว้ในนั้น มันบอกให้บ๊อบกอดเชือกไว้แน่นๆ ก่อนได้ยินเสียงรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยขับเข้ามา มันนำปุ่มสวิตช์มาให้บ๊อบเหยียบรองขาไว้ ก่อนตามลงไปดูและก็เห็นแต่รถ เมลตีรัสตี้จนล้มจากทางด้านหลัง และก็เข้าไปตีซ้ำสองสามที ก่อนได้ยินเสียงบ๊อบร้องให้ช่วย เธอเข้าไปเปิดตู้คอนเทนเนอร์ บ๊อบก็บอกให้เธอเนี่ยดับไฟที่เชื่อมกับกลไกในตู้คอนเทนเนอร์ที่หัวรถบรรทุก และก็ขับหนีออกไป บ๊อบรู้จักพันธนาการ แต่พอเมลขับหัวรถบรรทุกออกไป ตู้คอนเทนเนอร์ก็ไม่ได้ตามเธอไปด้วย รัสตี้แอบเกาะหัวรถบรรทุก และก็ลอบทำร้ายเธอ เมลวิทยุหาตำรวจ ก่อนโดนรัสตี้ทุบกระจกหน้ารถทำให้มองไม่เห็น เธอผลักกระจกรถออกทั้งแผ่น แล้วก็ขับต่อไปเรื่อยๆ เมื่อถึงรุ่งสาง บ๊อบก็แก้มัด และก็หนีออกมาจากตู้คอนเทนเนอร์ได้สำเร็จ รัสตี้โผล่มาข้างหลังเบาะคนขับได้สำเร็จ เมลก็เลยตัดสินใจขับรถพุ่งชนถังน้ำมันที่อยู่ในเขตบ้านของรัสตี้ระเบิด แล้วก็กระโดดออกจากรถได้ทัน ก่อนที่หัวรถบรรทุกจะร่วงลงสู่ผาสูงไปพร้อมกับเจ้าของ หัวรถบรรทุกระเบิดออกกลางอากาศก่อนตกถึงพื้น บ๊อบเข้าไปกอดเมลไว้ ทั้งคู่ตามไปดูซากรถที่ดูแล้วยังไงรัสตี้ก็ไม่น่ารอด เมลเตะกระเป๋าตังของรัสตี้ที่คาอยู่บนริมผาตกหน้าผาตามไปด้วย ก่อนหนังจบสาวคนหนึ่งเนี่ยรถเสียกลางทาง ก็เลยโบกเรียกรถบรรทุกที่ขับเข้ามาให้ช่วย รถบรรทุกขับผ่านหน้าเธอไป เธอก็เลยด่าคนขับ พูดไม่ทันขาดคำ รถบรรทุกก็จอดนิ่ง แล้วก็ย้อนกลับมาหาเธอ เนื้อตัวคนขับนั้นเต็มไปด้วยแผลไฟไหม้ เสียงที่คุ้นเคยบอกหญิงสาวว่า ขืนรอต่อไป เดี๋ยวเธอก็จะหนาวตายอยู่ข้างนอกนั่นหรอก แล้วหนังเนี่ยก็จบลง ก็จบไปแล้วนะฮะสำหรับหนังเรื่อง Joy Ride ทู Dead Ahead ตัวหนังเนี่ยมันคือภาคต่อจากภาคแรกนะครับ แต่ว่าเปลี่ยนตัวละครหลักเฉยๆ โดยตัวคนร้ายเนี่ยก็ยังคือ Rusty Nail อยู่ แต่เหยื่อเนี่ยก็เป็นคนอื่น โดยรอบนี้นะฮะมีคู่รักนะครับอยู่สองคู่ด้วยกัน ก็นั่นแหละนะฮะวันหนึ่งเนี่ยรถพวกเขาเสีย แล้วก็เดินเท้าไป แล้วก็เจอกับบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็พังประตูเข้าไปในบ้าน โดยที่พวกเขาไม่รู้เลยว่าบ้านหลังนั้นก็คือบ้านของ Rusty Nail และพวกเขาก็ได้ไปเจอกับรถนะครับ จากนั้นก็ขโมยออกมา โดยคิดว่าจะเอามาคืนทีหลัง แต่เมื่อรัสตี้กลับมานะครับไม่เห็นรถ กลับเห็นเบอร์โทรของหญิงสาวแทน มันเนี่ยโกรธมากแล้วก็คิดจะแก้แค้นที่มีคนมาทำบ้านของมันพัง แล้วก็ขโมยรถมันไป แล้วก็จัดการตามไปเล่นงานคู่รักกันเองนะครับ สรุปคือคู่รักเนี่ยตายคู่หนึ่งแล้วก็รอดคู่หนึ่งนั่นเอง ส่วนตัวรัสตี้เนี่ยเหมือนจะตายแต่ก็ไม่ตาย อย่างที่บอกไปนะครับว่าการกระทำของคนและก็ปากของคนนะครับเป็นอะไรที่น่ากลัว รวมถึงการบุกรุกบ้านของคนอื่นเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีเลย ถ้าพวกเขาไม่ไปบุกบ้านหรือว่าขโมยรถออกมา เรื่องราวทุกอย่างเนี่ยมันก็จะไม่เกิดขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอะไรที่ไม่ใช่ของเราก็อย่าไปยุ่งเลยนะครับผม แล้วก็ไม่ควรจะไปขโมยมานะ รวมถึงปากนะฮะที่ชอบวอนหาตีนนะครับ เหมือนที่ตัวละครนี้ทำนั่นเองนะครับผม เพราะอย่างนั้นแล้วจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลังให้ดีนั่นเองนะครับ สำหรับหนังเรื่อง Joy Ride ทู Dead Ahead นะครับไม่มีคะแนนจากเว็บไซต์ Rotten Tomato นะ และคะแนนจากเว็บไซต์ ไอ เอ็ม ดี บี นะครับได้ไป ห้าจุดหนึ่ง คะแนน และถ้าใครที่ชอบคลิปนี้ ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เพื่อให้พวกเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันในวิดีโอตัว